ที่ครับทำไมอยากไปฮ่องกงกับสแตนดาร์ดทัวร์ครับ
หนึ่งเหตุผลหลักของเคที่นะคะ ที่อยากไปทัวร์กับบริษัทสแตนดาร์ดทัวร์นั่นก็คือเขาจะพาเราไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ถนนนาธานค่ะ ซึ่งจะมีร้านค้าแบรนด์เนมมากกว่า เจ็ดร้อย ร้าน ที่มีแบรนด์เนมดังๆ จากทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ
รีบมาจองค่ะ
ทำไมถึงอยากไปฮ่องกงกับสแตนดาร์ดทัวร์ครับผม
อยากขึ้นไปวัดพระใหญ่นอปิงครับ เพราะว่าได้นั่งกระเช้าขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วไปจุดธูปขอพรจากฟ้าจากพระใหญ่นอปิงครับผม
พี่ซูมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จองจ่ายจบครับ
จบยังไงครับ
จ่ายครั้งเดียวไม่มีจุกจิกไม่มีวุ่นวาย ไม่ต้องมาเรียอะไรกันต่ออีกครับผม ครั้งเดียวจบครับผม
ครับ
สอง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 ครับผม
ค่ะเหตุผลที่อยากไปฮ่องกงกับ Standard Tour นะคะ คืออยากไปวัดแชกงค่ะ หรือว่าวัดกังหันนะคะ เพื่อไปไหว้ขอพร ให้ชีวิตราบรื่น การงานดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญต้องไปหมุนกังหันชีวิตนะคะ
โอเคครับ
ก็อยากไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ลีบัตเปค่ะ ก็คือจะไปไหว้ขอพรท่านเนอะแล้วก็จะได้ข่าวว่าอยู่ติดริมทะเลด้วย แล้วก็มันมีสะพานข้ามเป็นสะพานอายุยืนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังเพิ่งแต่งงาน แล้วก็อยากจะไป ขอลูกท่านค่ะ
ขอให้สมหวังนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ทำไมถึงอยากไปฮ่องกงกับสแตนดาร์ดทัวร์ครับ
เพราะว่าสแตนดาร์ดทัวร์นะคะ พาไปวัดหวังต้าเซียน อยากไปตามรอยยาย่ากับณเดชน์ที่ไปผูกด้ายแดง ถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยคาถาค่ะ